สวัสดี FC ที่เข้ามาดูมาชมในช่องนายพลมอนอกวันนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ มาแนะนำให้ FC ที่ รับวงจร Square Wave ไปก็วิธีการต่อก็จะต่อง่ายๆอย่างเช่นตัวนี้เป็น ผมเขียนไว้ชุดขับเป็น NPN ไอ้ตัวนี้เป็นปริ้นลายใหม่ ก็ ไม่ต่างเก่าหรอกเพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากการ วางบัตรกีด้านบน หันลงมาเป็น ลายมาตรฐานเพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมทำมาบัตรกีด้านบนเพื่อที่จะให้ FC ที่กำลังศึกษาที่กำลัง พัฒนา จะทำใช้งานเองก็จะได้ดูง่ายแต่พอมา บัตรกีด้านล่างปั๊บมันจะต้องดูกลับกันนั่นแหละวิธีการดูมันจะดูยากขึ้น แต่ก็ มาตรฐานเขาก็จะ ลง อะไรด้านบนแล้วก็บัตรกีด้านล่างแบบนี้มันก็จะเป็นแบบอะไรเป็นมาตรฐานมากขึ้น อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นชนิดขับ NPN ผมจะเขียนระบุไว้อย่างตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ 2N 3055 เป็นชนิด NPN เดี๋ยวก็จะต่อให้ดู ก็คืออย่างเนี้ยขา B ผมก็จะเอาสายเนี่ยสองสายเนี่ย ที่ออกมาจากขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวใดเนี่ยมาต่อ เพราะว่า ปกติเวลา FC รับไปแล้วคราวนี้ ส่งคลิปให้ทีละคนทีละคนมันพอกระเทินสู้ ก็เลยอัพลงช่องให้เลยดีกว่าจะได้ เข้าใจง่ายเดี๋ยวจะแบ่งทำเป็นสำหรับ NPN และ PNP คราวนี้ชนิด NPN เนี่ย ขา C เป็นขั้วบวก เราก็เอาขั้วบวกเนี่ยมาใส่ขา C ใส่ลงซิงค์ รวมกับขา C แล้วคราวนี้ขา E จะเป็นขั้วลบ พอขา E เป็นขั้วลบปั๊บเราก็เอา สายลบเนี่ยมาใส่กับตัวกลางของหม้อแปลง ใส่รวมกันไว้ ใส่ไป และสายหม้อแปลงทั้งสองข้างปีกซ้ายขวาเนี่ย ก็จะต้องวิ่งมาหาขา E เดี๋ยวดันเข้ามาหาขา E นี่ บางท่านก็อาจจะดูไม่เข้าใจ ก็เลยมาทำให้ดูอย่างนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แค่นี้สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู นี่ไฟบวก ลงโครงไฟลบ แค่นี้ นั่นแหละวิธีการต่อก็ไม่ยากฮะ อันนี้ความถี่ก็จูนอยู่ที่ VR เกือกม้าได้เลย ไอ้หม้อลูกนี้ผมทำให้มันเสียงดังแรงเฉยๆพันให้มันหลวมๆแกนโดนัท โป่งๆถ้าเกิดแบบเราพันแน่นเวลานั้นมันเงียบเงียบเกิน ถ้าแบบ ก็ประมาณนี้นั่นแหละ คราวนี้ ไอ้ฝั่งขาออก ไอ้ฝั่งไฟขาออกเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใส่ไดโอดนะก็คือ ใช้แค่ C ไมล่าคอมปลั๊กเสียบออกพอคราวนี้ตัวนี้เราทำสวิตช์สเต็ป สับซ้ายสับขวา ไฟสูงไฟต่ำ ไอ้ตัวนี้คอมไว้ที่ปลั๊กไฟเสียบออก ไปใช้งานไดโอดไม่ต้องใส่แค่นี้ก็โอเคละ บางท่านที่ไป ติดอยู่กับไอ้ วงจรไฟแบ็ก ที่ต้องใช้ไดโอด แต่ไอ้วงจรเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ ใช้แค่นี้พอละ อาศัยให้มันดึงลอยเปิดเหงือกขึ้นผิวน้ำดีกว่า เพราะเรา อันนี้รอบก็ดังที่ผมแนะนำไว้หลายๆคลิปอ่ะผมก็แนะนำไปแล้ววิธีการพันรอบหม้อแปลง รอบเท่าไหร่ รอบไฟเข้าเท่าไหร่รอบไฟออกเท่าไหร่นั่นแหละ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาแรงสูงมากแรงสูงมันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก คือแรงสูงบางคนน่ะอยากจะให้แต่ปลาลอย อยากจะให้ปลาขึ้นมาลอยผิวน้ำ แต่ดันไปทำแต่หม้อโวลต์สูงๆผมถามหน่อยว่าโวลต์สูงๆอ่ะในเมื่อมันโดนมันน็อกแป๊บเดียวมันก็น็อกละ แล้วมันจะขึ้นมาผิวน้ำได้ยังไงนั่นแหละแค่นี้ง่ายๆหลักสูตรไม่ได้ยากเลย เราอยากให้มันขึ้นผิวน้ำเราอย่าไปเล่นโวลต์สูงเราเล่นโวลต์ต่ำๆพอปลามันโดนมันตะกาย มันพยายามที่จะหนี มันก็จะหนีไปไหนมันก็หนีขึ้นผิวน้ำแค่นั้นแหละ เพราะ ด้านล่างเป็นกระแส ด้านบนมันก็พยายามที่จะหนีหลักการเดียวกันเหมือนคนเหมือนกันนั่นแหละยังไงแล้วก็ จะเห็นว่า ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดี หลักการก็ไม่มีอะไรมากมายอันนี้ทรานซิสเตอร์แค่ข้างละ3ตัว แค่นี้ก็เหลือกินเลยไม่จำเป็นต้องมาก สวัสดี